สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับ เช้ามื้อใหม่พี่น้อง บรรยากาศสดชื่น ลมว้อยๆคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งท้องฟ้า ฝนบ่ตกสี่ห้ามื้อนี่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝนไม่ตกสี่ห้าวันแล้ว ย่างเลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าจ้ะ เป็นประจำ เช้าเย็นของเตย วานนี้เตยมาเลาะตัดตรงนี้ค่ะ ตัดได้นิดๆหน่อยๆตัดค่อยเล่นไปจ้ะ ตัดเล่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ดีกว่าเราปล่อยให้มัน รกหลายกว่าเก่าเนาะจ้ะ อ่ะ อันนี้ก็คลุม อัน เอาเศษใบไม้เศษหยังมาคลุมตรงที่พี่มอดเลา ใส่ อ่า เชื้อเห็ดเนาะพี่น้องจ้ะ ย่างเลาะจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บักม่วงก็บ่สุกจักเทื่อจ้ะ เก็บไปกินแล้ว เก็บไปกินดิบแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่สุกจักเทื่อหลาย มันเป็นหยังคือสุกทุกข์สุกยากแต่บักม่วงต้นเนี่ย พาย่างเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งนา พี่น้อง ต้นบักขามก็เลยบ่ใหญ่จักเทื่อ แมงกินใบเบิด ข้าวเป็นตาได้กินอยู่ บ่พี่น้องเบิ่งดูล่ะ มันคือเหลืองเอ้อเฮ้อลงจั่งซั้น ฝนมันบ่ตกจ้ะ แค่แป๊บเดียวน้ำก็แห้งแล้วจ้ะเนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ว่ามันก็ไคแหน่กว่าปีที่แล้วจ้ะ แนวอั่น เลาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะจ้ะ ใส่แต่ปุ๋ยชีวภาพ ท้าวเงาะกับยายนุ้ยเลาใส่ปุ๋ยชีวภาพจ้ะพี่น้อง บ่มีปุ๋ยเคมีเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่กัน นะคะ ก็สิได้กินอยู่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มารอลุ้นกันว่าปีนี้ สิได้หลายถุงบ่ <coughs> แจ้งลูกค้านำเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ท่านใดที่ลูกค้าท่านใดที่สั่ง อ่า ออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูเข้ามาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ ขออนุญาตไปเก็บใบตองก่อนจ้ะ คือล่าช้าหนึ่งวันเด้อพี่น้องจ๋า ต้องขออภัย ในความล่าช้าหนึ่งวันเด้อ แจ้งลูกค้าไว้ก่อนพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพราะว่าเตย เตยมาเห็นออเดอร์ตอนเช้าต้องขออภัยเข้าไปตอบช้าพี่น้องเอ้ย มันอั่น เตยเฮ็ดไอ้งานกับพี่มอดเมื่อวานนี้แล้วเตยอั่น แนวเตยบ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง แนวบ่ บ่ บ่อันนั้นปานใดก็เลยเหนื่อยแหน่เนาะพี่น้อง ก็เลย หลับยาวกินยาแล้วนอนหลับยาวเลยจ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนาเพิ่นแปลงติดกันพี่น้องเบิ่งเพิ่นอันนี้เพิ่นสูบน้ำเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นสูบน้ำใส่สองสามมื้อแล้วจ้ะเพิ่นสูบน้ำอันเนี่ยค่ะเอาเบิ่งทางนี้พี่น้องน้ำเพิ่นเต็มไหนาอีกแล้วเบิ่งข้าวเพิ่นอุ้ยพี่น้องข้าวแปลงนี่งามซุปีเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ยเนี่ยแปลงติดกันกับที่เตยเนี่ยจ้ะงามซุปีงามคักอีหลีจ้ะพี่น้องพูนเพิ่นสูบน้ำมาจากสระใหญ่เพิ่นน่ะค่ะนี่สระอยู่ตรงนี้ค่ะเพิ่นสูบน้ำมาสองสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้องสูบน้ำมาสองสามมื้อแล้วเป็นตาฝนตกบ่พี่น้องหรือว่าเป็นแล้งเป็นแต่ว่าสำหรับเตยว่าเป็นตาแล้งโดนจ้ะลมวีวีมาตื่นเช้ามาลมอากาศหนาวเย็นจ้อยๆเพิ่นเด้พี่น้องฝนคือสิบ่ตกดอกเนาะโอ้ยขออภัยในอันกล้องบ่นิ่งเด้อพี่น้องจ๋าบางเทื่อก็นิ่งดีดีกล้องก็ได้บางเทื่อก็เล็กๆอันนี้นิดๆหน่อยๆก็ขยับสั่นอยู่จั่งซั้นน่ะเดี๋ยวชวนพี่มอดมายกอันศาลานี่ออกอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวบ่รู้ว่ามื้อนี้เราจะพาแต่ยกขึ้นยกออกบ่หรือจั่งใดเอาที่เราสะดวกเด้เนี่ย <laughs> คันเราสะดวกก็สิได้ยกหรือเราสิเอาไว้จั่งซี้ซั้นเด้พี่น้อง ค่ะเดี๋ยวเตยพาไปเบิ่งไอ้ผลงานมื้อวานนี่เนาะกับพี่มอดที่พากันเอ่อที่พากันเทพื้นครัวเทพื้นหม้องล้างจานเมื่อวานนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะแต่ว่าเวลานี้ <laughs> ขอกินบักตะกบก่อนพี่น้องเช้านี้กับผลไม้อีสานเนาะดกดกจ้ะพี่น้องขอกินบักตะกบแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน <laughs> หม่องหม่องเทพื้นกันเมื่อวานนี้จ้ะอึ๊บ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันจ้ะ แถมแถมแถม <laughs> แถมแถมแถมพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฝีมือพี่คำมอด กับเตยเมื่อวานเนี่ยลุยกันสองคนผัวเมีย น้องเตยเลิกเรียนมาก็พอได้หิ้วทรายหิ้วปูนซอย แถมแถมแถมพี่น้องจ๋า ตรงด้านข้างนี้เราว่าเราจะเฮ็ดร่องน้ำเด้อจ้าพี่น้อง เราเอาไว้เฮ็ดร่องน้ำ เวลาก่อ อ่า เวลาก่ออิฐก่อกำแพงขึ้นมาจ้ะ เราจะไว้เฮ็ดของร่องน้ำนำ เราบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง <laughs> ได้ยินแต่เราเว้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฝีมือ ช่างจำเป็น เฮ็ดไปเพื่อเซฟค่าใช้จ่ายเจ้าของนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็แนวคนบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ เตยก็บ่เคยเฮ็ด พี่น้องก็บ่เคยเฮ็ดก็ หนักเติบอยู่เดะพี่น้องน้อยๆส่ำนี้ก็ได้ โอ้โหดอก บ่รู้ว่าสิไปจั่งใดก่อนเดะ จักสิกวาดซ้ายกวาดขวาก่อนเดะ เห็นช่างเพิ่นเฮ็ดก็จำเอานำช่างเอาเดะน่ะพี่น้องจ๋า ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ อันอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เจ้าของเคยมีจักว่าผู้ใดมาหยิบมายืมไปพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นก็บ่คืน หรืออยู่ไสซั้นเดะเนี่ย หาก็บ่เจอจ้ะ เพราะว่าปกติเจ้าของสิเอาไว้นำกันแหละ แต่ครั้งนี้มันหาไม่เจอเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ใช้เหล็กใช้หยังพากัน เฮ็ดอยู่สองคนผัวเมีย แข็งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อย่างหนา พู้นน่ะ เอา เอาอัน นี่แหละค่ะ สุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มีหม่องล้างถ้วยล้างชาม ที่แบบบ่ต้องจื้นแล้วพี่น้องจ๋า ต้าวลูกตาลเตยน้องมิ้วน้องเตยล้างถ้วยล้างชามบ่ต้องไปยืนจื้นอยู่หม่องนั้นอีกแล้วพี่น้องจ๋าบัดเนี้ย มีหม่องยืนหม่อง อันนั้น สะดวกสบายกว่าเก่าขึ้น หลายเติบ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง จั่งใดค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกที่เข้ามารับชมโดยการบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ จั่งพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า